พี่น้องของวรดาทุกทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้วันอังคารเนาะ เป็นวันอังคารสีชมพูนะคะ ใส่สีชมพูออกบานเย็นเนาะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง วรดาได้ของดีๆ ทุกอย่างมาฝากมาต้อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทุกอย่างสินค้าที่วรดาขายตรงปกทุกชิ้นนะคะ ตรงปกทุกชิ้น ท่านซื้อท่านชิ้นไหนท่านจะได้ชิ้นนั้น วันนี้วรดาก็จะมาจัดโปรอีกนะคะ เป็นผ้าซิ่นดักแด้นะคะ ของใหม่เอี่ยมคัดเกรดมาแต่อยากลดราคาให้ท่านจัดโปรอีกแล้วนะคะ โปรซุปเปอร์โปรนะคะ สินค้าทุกอย่างจัดโปรทุกรอบทุกอาทิตย์นะคะ วันนี้ ท่านใดสนใจสินค้าผ้าดักแด้ของเราก็เข้ามาทักเข้ามาโทรนะคะ 0985142596 นะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเนาะ สินค้าของเราคัดเกรดมาเรียบร้อยนะคะ สินค้าของเราพร้อมเอาไปตัดผ้าซิ่นก็ได้ ตัดเสื้อก็ได้ทุกอย่าง ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมทักทายกันนะคะ เราจะเริ่มสตาร์ทผืนแรกนะคะ เป็นผ้าซิ่นดักแด้ราคา 799 บาท วรดาจะขายจัดโปรตอนนี้เพียง 550 บาทนะคะ ช่วงนี้อยากหมุนเงินนะคะ เพราะตลาดเงียบนะคะ ดินฟ้าอากาศก็ไม่ปกติ ช่วงนี้ มีฟ้าฝนลมมา 2 วันแล้วนะคะ ก็มาขายให้ลดพิเศษท่าน 550 ในคลิปนี้นะคะ ลดโปรอีกแล้ว มาเด้อจ้า มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ ท่านใดผู้ใดสิอยากได้สินค้างามๆ ผ้าดักแด้ของชาวจังหวัดสกลนคร กะมาได้ค่ะ ลดพิเศษเพียง 550 จากราคา 799 เป็นผ้าคะ เป็นผ้าธรรมชาตินะคะ เป็นผ้าธรรมชาติ สวยค่ะ เห็นไหม เนื้อละเอียดงาม เนื้อละเอียดงามสวยค่ะ เราก็แบ่งปันท่านพิเศษเพียง 550 ท่านใดที่สนใจอยากได้สินค้าถูกและสวยก็เข้ามานะคะ จากวรดาผ้าคราม สินค้าของเรามีทุกอย่าง คัดเกรดเป็นผ้าดักแด้สวย เอาไปตัดซิ่นก็ได้ ตัดกระโปรงก็สวยนะคะ เราจะให้ท่านดูที่วรดาตัดมานะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ท่านเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เป็นผ้าดักแด้ที่วรดาตัดมาใหม่นะคะ ตัดมาใหม่นะคะ อันนี้เอว 30 นะคะ เป็นผ้าดักแด้นะคะ เราจัดโปรตอนนี้เพียง 1,200 นะคะ สีชมพูเอว 28 นะคะ ตัดมาใหม่เลย วรดาจัดโปร 1,200 บาทนะคะ ผ้าใหม่ผ้าดักแด้แบบที่เราพูดขายตัวนี้นะคะ สินค้าของเราตรงปกนะคะ โอเค มาผืนที่สองนะคะ วรดาก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ 550 นะคะ 550 แทบจะไม่อยู่แล้วกำไรนะคะ แต่ก็อยากขายอยากหมุนเงิน เห็นไหมคะ สวยค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวสวยงามนะคะ เขียวน้ำทะเลนะคะ งาม เงาวับเลยนะคะ ผ้าดักแด้คัดเกรดแล้วนะคะ วรดาก็พิเศษให้เพียง 550 นะคะ ท่านใดสนใจทักมา สินค้าเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเราทุกอย่างพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านทุกคนนะคะ หากท่านต้องการสินค้าดีมีคุณภาพนะคะ คัดเกรดมาแล้วนะคะ 550 เท่านั้นจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ แบบนี้ตัด สปายก็สวยนะคะ ตัด เสื้อคลุมก็งาม จะเอาไปตัดเป็นกางเกงก็ได้นะคะ ผ้าแบบนี้ตัดได้หลายอย่างนะคะ สวยค่ะ ต่อมาอีกเป็น number 3นะคะวรดาก็จะมาจัดโปรให้ท่านทุกผืนทุกชิ้นนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ตัดขึ้นมาสวยมาก ตัดเป็นเสื้อคลุมก็ได้ ตัดเป็นผ้าซิ่นยิ่งสวยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะท่านใดอยากได้สินค้าเอาไปงามๆคนไทยผลิตนะคะ ของคนไทยทอ handmade ทั้งหมดนะคะ จัดโปรอีกแล้วนะคะ 550 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย วันนี้เรามีจริงพร้อมขาย เรามีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะ 550 นะคะ 550 จัดให้ท่านเลยนะคะ number 3นะคะ สวยค่ะ number 3นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นดักแด้เหมือนกันนะคะ เนื้อจะแน่นนะคะ ดักแด้วรดาก็มาจัดโปรนะคะ จากผืนละ700ให้ท่านเพียง550ท่านดูเชิงดูลายสีสวย เนื้อดีเนื้อแน่นนะคะ เราก็พิเศษให้เลยนะคะ เพียง550วันนี้เราแบ่งปันเราจัดโปรให้อีกแล้วนะคะ ท่านใดสนใจรีบรับ ท่านใดอยากได้สินค้าตรงหน้าปกเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ ท่านเอาไปแล้วท่านจะไม่ผิดหวัง เพราะสินค้าของเราสวยทุกผืนคัดเกรดมาแล้วนะคะ เราให้พิเศษ550นะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้เหลืออยู่ผืนเดียวนะคะ ของยังไม่เข้า อันนี้เป็นเข็นมือนะคะ สวยผ้าเส้นใหญ่นะคะคามเส้นใหญ่ ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ ลายมงกุฎเพชรท่านดูเลยนะคะ สวยงาม เราก็แบ่งปันให้ท่าน550เช่นกันนะคะ เราไม่ขายผืนเป็นพันนะคะ เราขายแค่550นะคะ ผ้าของเราขายถูกกว่าหน้าร้านอีกนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ เพียง550นะคะ สินค้าของเราไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น สินค้าดีมีคุณภาพ สินค้าของเราคัดเกรดมาแล้วนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ550 บาทนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองเป็นดักแด้เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นผ้าเนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่มๆเราก็ให้ท่านพิเศษนะคะ550เช่นกัน number 6นะคะ สินค้าเราสวย สินค้าเราแน่นอนค่ะ ท่านเอาไปใส่ท่านจะไม่อายใครเลย เพราะสินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ ตรงหน้าปกสวยแท้แน่นอนนะคะ550จัดโปรอีกแล้วนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะผืนนี้เป็นชมพู ชมพูนี่ก็สวยลายงามนะคะ ลายงามเราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ550เนื้อดีมีคุณภาพนะคะ จัดสรรให้ท่านเลยนะคะ ราคาพิเศษ550ท่านใดสนใจ ด่วนๆนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ เราจัดให้ท่านเพียง550นะคะ จัดทั้งคลิปนี้เลยนะคะ550 บาทนะคะ สินค้าโอเคทุกผืนได้มาตรฐานนะคะ สวยท่านดูเชิงดูลายงามมากนะคะ ดูเชิงดูลายของเขาสวยมาตรฐานนะคะ มาอีก number 8อันนี้เป็นสีเหลือง สีเหลืองนี่ก็สวยค่ะ สวยงาม เป็นเหลืองขมิ้นนะคะตัวนี้ ท่านดูเชิงดูลายเขานะคะ โอเคไหม ทุกอย่างมีแท้แน่นอน ทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านพิเศษสุดๆเพียง550นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลย ท่านใดอยากได้สินค้างามๆตรงหน้าปกเอาไปตัดเอาไปฝากเอาไปต้อนได้หมดเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเราโอเคทุกผืนสินค้าทุกอย่างเราตรงหน้าปกทุกชิ้นนะคะ ให้ท่านพิเศษเพียง550เท่านั้นนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ มาผืนนี้นะคะ เราก็ยังจัดโปรแบ่งปันท่านเหมือนเดิมนะคะ550สีชมพูหวานสวยค่ะ ใส่ได้งามงามใส่กับเสื้อสีครีม ใส่กับเสื้อสีอะไรได้ครบเลยนะคะ แบบนี้สีโอรสก็ได้ สีชมพูอ่อนก็ได้ สีครีมก็ได้นะคะ อันนี้ให้ท่านเป็น number 9นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สวยแท้แน่นอน แบ่งปันให้ท่านได้สุดๆเลยนะคะ เต็มที่ให้เลยนะคะ แล้วชุดนี้เรายังมีชุดหนึ่งนะคะ สวย ไม่รู้ใครจะได้เป็นเจ้าของตัวนี้เกินคุ้มเกินคาดนะคะวรดาจัดโปรอีกแล้วนะคะ 1,100 บาท เพราะราคาตัวนี้ 1,600 เป็นผ้าชุด1 คูณ 4 เมตรนะคะ ตัวนี้มีชุดเดียว เราก็จัดโปรแบ่งปันให้ท่านนะคะ 1,100 บาท ราคาต้นทุนมาเลยนะคะ เราพิเศษให้เลย สินค้าทุกอย่างเราจัดโปรแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ โอเค ทุกอย่างงามแท้แน่นอนนะคะ 1,100 บาทนะคะ ที่มาวันเสาร์หมดไปแล้วนะคะ เหลือผืนเดียวนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ทักมาเลยเราให้ท่านนะคะ 900 บาทนะคะ ท่านใดสนใจ 900 บาทนะคะ เราจัดโปรให้ท่านนะคะ 900 บาท มาทั้งหมด 4 ตัวเหลือตัวเดียวเท่านี้นะคะ วรดายกให้ท่านเลย สินค้าทุกอย่างที่เรายกขึ้นมีแท้แน่นอนนะคะ ท่านใดอยากได้จริงจังอยากได้จริงๆก็พูดคุยกันได้นะคะ เข้ามาพูดมาคุยต่อเนื่อง เราจะได้ส่งสินค้าให้ท่านด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าครามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ อากาศเย็นนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ บ๊ายบาย